การฉีดไขมันนะคะ เติมไขมันบริเวณน้องชาย อันนี้ก็จะช่วยได้ทำการดูดไขมันจากคนไข้จากบริเวณไหนก็ได้ เช่น บริเวณหน้าท้องนะคะ หรือว่าต้นขาก็ได้นะคะ ส่วนมากจะเป็น2บริเวณนี้นะคะ เพราะว่าจะเป็นส่วนที่มีไขมันเยอะที่สุด ก็จะเป็นหน้าท้องหรือต้นขาก็ได้ค่ะ แล้วเราก็จะมาฉีด เข้าไปที่บริเวณน้องชาย คล้ายๆกับการฉีดฟิลเลอร์เลยตัวการเติมไขมันเนี่ยข้อดีอย่างหนึ่งก็คืออยู่ได้ถาวร แต่เขาก็จะมีข้อเสียในส่วนของว่าเวลาเติมไปสมมติ 100% เหมือนไขมันหน้าเลยที่เติม 100% อาจจะติดแค่ 30% นะคะ ก็คือไม่ได้ติดทั้งหมดนะคะ และอาจจะมีเรื่องของติดไม่เท่ากัน ใน2ด้านซ้ายขวาเนี่ยก็มีปัญหาเกิดขึ้นได้นะคะ แต่ข้อดีคือถาวรนะคะ แต่ข้อเสียคืออาจจะต้องมาเติมหลายครั้ง ถ้าอยากได้ไซส์ที่เราต้องการ ก็การเพิ่มขนาดก็จะมีประมาณนี้เนาะ วิธีหลักๆก็จะมีฟิลเลอร์ เนื้อเยื่อเทียม การใช้ซิลิโคน แล้วก็การเติมไขมันค่ะ